วันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารไทยโบราณอีกเมนูหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าว้าวมากๆเพราะว่ามันคือหมี่น้ำบ้านราชทูต สวัสดีครับพบกับ Ep.2 ของรายการตำรับซีตรองนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารไทยโบราณอีกเมนูหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าถ้าบอกชื่อไปอ่ะหลายคนไม่รู้จักเราจะต้องบอกว่าว้าวมากๆเพราะว่ามันคือ หมี่น้ำบ้านราชทูตเป็นไงชื่อหรูหราไหมครับหมี่น้ำบ้านราชทูตเนี่ย เป็นหมี่น้ำตำรับของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์นะครับผมหมี่น้ำบ้านราชทูตนะครับถูกเขียนไว้ในตำราของคนที่ใช้นามปากกาว่าหลานแม่ครัวหัวป่านะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าหมี่น้ำราชทูตเนี่ยอยู่ในที่ผมเจอเนี่ยอยู่ในตำราของ คุณจีบบุนนาคนะครับผมเขาก็จะบอกวิธีทำไว้เสร็จสรรพแถมบางเมนูนะครับก็จะมีบอกด้วยว่าที่มาที่ไปมันคืออะไรนี่ผมเปิดให้ดูเลย กล้องซูมมาแล้วเดี๋ยวว่าหนังสือก็จะขาดแหล่ไม่ขาดแหล่นะฮะดู มีน้ำราชทูตมีจริงๆดูเครื่องปรุงนะฮะขึ้นชื่อเป็นหมี่น้ำสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นเส้นหมี่ครับเราจะใช้เส้นหมี่แห้งนะครับก็ยี่ห้ออะไรก็ได้เลือกได้เลยตามชอบนะครับผมแล้วก็จะมีตัวโปรตีนนะครับมีเนื้อปูมีเนื้อไก่นะครับมีเนื้อกุ้งซึ่งเราก็จะมีการแบบทำให้มันสุกมาพร้อมไปแล้วเพราะมันใช้เวลานานมากนะครับผมปกติเนี่ยจะมีการใส่ตัวหมู3ชั้นหรือว่ามันหมูอะไรเงี้ยหั่นซอยเข้าไปด้วยก็ได้นะครับผมตัวน้ำก็จะมีประกอบไปด้วยนะครับนี่เลยกระเทียมดองวันนี้เราซอยมาเรียบร้อยแล้วนะฮะมีหอมแดงนะครับมีตัวของเต้าเจี้ยวนะครับมีน้ำปลาน้ำตาลมีน้ำมะนาวนิดนึงนะฮะอันนี้ทุกคนต้องไม่เคยเห็นแน่ๆเลย รู้ไหมฮะคืออะไร มันคือ ไม่ใช่มะกรูดนะฮะมันคือส้มซ่าเรียกว่าเหมือนส้มก็เหมือนมะกรูดก็เหมือนมะนาวก็เหมือนนะครับเขาบอกเลยว่าค่อนข้างจะหายากสิ่งที่เราจะกินในส้มซ่าก็คือผิวของมันเองนะครับน้ำเราก็เอาไปใส่กับโซดากินได้นะครับแล้วก็จะมีพวกเหมือนเครื่องผัดไทยนะมีถั่วงอกมีผักใบกุยช่ายนะครับผมแล้วก็มีหัวปลีทานเหมือนเป็นผัดไทยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับหมี่เนี่ยถ้าปกติเราเอาแบบนี้ไปทอดเลยอ่ะ มันก็จะกลายเป็นหมี่ฟูๆเหมือนที่เราเห็นในแบบราดหน้าเคยเห็นไหมที่เป็นราดหน้าหมี่ฟูๆพอทอดปุ๊บมันก็จะพองหรือว่าเอาไปทำเป็นหมี่สีส้มๆที่เป็นของฝากมันจะกรอบและอยู่ได้นานแต่การทอดแบบนั้นไม่ใช่วิถีชาววังที่ถูกต้องนะหมี่ที่ดีก็คือต้องทำให้มันหมาดวิธีการทำให้มันหมาดเนี่ยบางท่านก็ใช้วิธีการใช้ฟอกกี้พรมนะฮะ เพราะว่าถ้าชื้นไป ใส่ไปทอดมันก็จะแข็งแล้วก็ทิ่มเหงือกนะครับถ้าชื้นไปแต่ถ้ามันแห้งไปทอดแล้วมันก็จะฟูเกินไปมันต้องอยู่ตรงกลางนะครับระหว่างความเปียกกับความแห้งเรียกว่ามันพอหมาดๆ การทอดหมี่แต่ถ้ามันกระเด็นออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นเรื่องปกติถ้าทำหมี่น้ำทำหมี่กรอบแล้วในครัวไม่เลอะไปด้วยเส้นหมี่เนี่ย ถือว่าผิดแปลว่าไม่ได้ทำเอง <laughs> เพราะเนี่ยหมี่ดึงขึ้นมานะมันก็กระเด็นหมดแล้วครับเมื่อกี้เราทำหมี่เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยทอดเนาะตอนนี้เรามาทำน้ำหมี่น้ำก็ต้องมีน้ำ ระหว่างนี้มาเตรียมหอมแดงกันหน่อยดีกว่าจริงๆบางสูตรเขาก็บอกให้ใช้เอาหอมแดงไปผัดกับน้ำมันก่อนนะครับแต่ผมว่าเหมือนกันครับไม่ต่างกันจะได้ไม่เสียเวลาด้วยแล้วก็ในน้ำซุปเราจะได้ไม่มีมันเยอะเกินไปนะครับคนไทยอะครับเวลาใช้อะไรทำอาหารนะครับเขาจะชอบบอกว่า ให้ใช้เป็นเลขคี่นะครับอาหารถึงจะอร่อยเคยได้ยินคุณพ่อคุณแม่บอกเวลาทำครัวหรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายบอกนะใช้พริกเนี่ยต้องแบบ19 เม็ดต้องลงท้ายเป็นเลขคี่ไม่งั้นอาหารจะไม่อร่อยนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าอย่างที่บอกนะครับเวลาเราใช้ถ้าไม่ได้เอาไปตำให้มันละเอียดเราก็ซอย แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนมีวิธีเคล็ดลับ ที่หั่นหอมแล้วทำให้ไม่ร้องไห้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปทีนะครับถือว่าเป็นวิทยาทานกับท่านอื่นที่เข้ามาอ่านด้วยแล้วกันเอาหอมลงไปเลย ต้มนะครับ ก็จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมนะ วันนี้นะครับเราจะไม่ใช้กระเทียมนะครับเพราะว่าเราใช้กระเทียมดองแทนนี่ แล้วกระเทียมดองก็ต้องเอาไปสไลด์บางๆเหมือนเดิม ต่อมาแล้วก็นี่เลยใส่เต้าเจี้ยวอย่าใส่เยอะมากนะมันเค็มเต้าเจี้ยวบางเจ้าเนี่ยซื้อมาเราต้องเอา มาลองก่อนว่าเค็มไหมจริงๆแล้วเนี่ยครับ เราอ่ะควรจะต้องใช้เต้าเจี้ยวขาวเคยเห็นเต้าเจี้ยวขาวไหมครับที่เขาขายเป็นถุงๆตามตลาดนัดนั่นแหละคือตัวเต้าเจี้ยวที่เขาเอามาทำอาหารกันสมัยก่อนนะครับ จริงๆซุปนี้นะครับก็ มีความคล้ายคลึงกับอาหารจีนเหมือนกันนะครับซึ่งมันได้เป็นถูกบรรจุเป็นอาหารประจำจังหวัดของระนองแล้วด้วยใครรู้ คอมเมนต์ชื่อบอกผมหน่อยผมก็ลืมชื่อไปแล้วชื่อเรียกยากมากบดพอประมาณถ้าใครอยากได้ละเอียดก็ใส่ครกตำเลยครับ โอเคแล้วก็ปล่อยให้น้องเดือดสักพักนะครับระหว่างนี้เราก็มาใส่นี่นะครับไก่นะครับซึ่งเราฉีกเป็นฝอยๆต้มสุกนะเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปเลย ใส่กุ้งต้มนะครับ แล้วก็เอามาสับละเอียด แล้วก็สิ่งที่จะให้ความหวานนะครับ เนื้อปูนะครับ เนื้อปูก้อนๆใส่ไปเลย ก่อนจะปรุงนะครับ แนะนำว่าเราต้องชิมก่อนนะว่า เมื่อสักครู่นี้ไอตัวเต้าเจี้ยวมันเค็มแค่ไหนน้ำกระเทียมดองมันหวานแค่ไหน พอก่อนที่เราจะปิดไฟนะครับ เราเติมไข่ลงไปหน่อย แบบนี้เลย นี่เวลาหั่นส้มซ่าเนี่ย คนชอบบอกว่ามันขม ผมว่าขมเป็นขมที่อร่อย เราต้องหั่นแบบนี้สังเกตไหมครับ กล้องซูมเข้ามาได้เลยนะว่าที่หั่นออกมาเป็นยังไง จะต้องไม่มีสีขาว เห็นไหม เพราะว่าถ้าติดสีขาวออกมาแปลว่ามันจะขม ครับ เราใช้เฉพาะส่วนที่เป็นสีเขียวนี่ดูไม่มีสีขาวเลยเห็นไหมฮะแล้วเราก็มาจัดการ ซอยมัน เพราะว่าถ้ากินชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวมันจะขม กัดเข้าไปเราเจอนิดนึงนะเวลากัดเข้าไปเราเจอเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแบบสดชื่นไม่ขมหรอก แต่บางท่านถ้าไม่คุ้นชินก็อาจจะให้มันละเอียดหน่อย เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับ และปรุงตัวนี้ อันนี้ช้อนชิม ใส่น้ำมะนาวลงไปนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องเยอะ และ เคล็ดลับ ถ้าอยากให้มันอร่อยขึ้น บีบเจ้านี่ลงไปด้วยจะยิ่งหอม น้ำหมี่กรอบก็ได้แล้วบางคนเขาจะใส่น้ำแบบน้ำต้มกุ้งน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบได้ความสีแดงสีอะไรแบบนี้นะครับแต่อันนี้ก็ทานได้โอเค ขอชิมอีกสักรอบหลังจากใส่มะนาวกับส้มซ่าลงไปนะฮะ อร่อยบอกไม่ถูกเลยว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนต้องไม่เคยได้กินอะไรแบบนี้มันจะแบบกระเทียมดองเต้าเจี้ยวส้มซ่า สารพัดเครื่องปรุงที่ไม่มีใครใช้แล้วในปัจจุบันนะครับหมี่เราก็น่าจะกำลังหมาดแห้งพอดีเนี่ยหมี่ที่ดีนะครับจะต้องเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม มันจะไม่เปียกฉ่ำนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาเอาไปทอดเนี่ยมันจะฟูแบบฟูระดับหนึ่งเท่านั้น เวลาเนี่ยครับหมี่มันจะแบบนุ่มๆเด้งๆแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเปียกแฉะมันต้องแบบเนี้ยแล้วเวลาทอดครับแนะนำว่าอย่าใส่หนาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นแพมันไม่เหมือนหมี่กรอบที่มันฟูฟึบแล้วไม่ติดกันหมี่เนี้ยมันโดนน้ำแล้วถ้าเราใส่หนาเนี่ย มันจะเป็นแพเนี่ยใส่ไม่ต้องเยอะ ถ้าเยอะคือเป็นแพแล้ว ไม่อร่อยมันแน่น พลิกน้องหน่อยนะฮะจริงๆถ้ากระทะเรากว้างหมี่ก็จะออกมาแผ่นกว้างมากแต่พอที่เราใช้หม้อทอดหมี่ก็จะออกมาก้อนกลมๆ เดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้เราตั้งน้ำซุปกลับมาให้มันร้อนๆก่อนดีกว่าตั้งเฉยๆไม่ต้องเปิดไฟนะเดี๋ยวมะนาวขมตั้งไว้กับกระทะที่มันยังพอร้อนอยู่หน่อยๆนะครับที่เราต้องใส่ก็คือนี่เลยที่เมื่อกี้เราคุยกันไว้ว่ามันมีเครื่องนะที่เราต้องใส่เข้าไปใบกุยช่ายก็ไม่ได้ใส่แบบที่เหมือนใส่ในผัดไทยที่เป็นเส้นแบบนิ้วนิ้วหนึ่งนะแล้วก็ใส่ท่อนหนึ่งประมาณแบบครึ่งเซนนะครับหั่นแบบนี้เลยชอบมากใส่มากบางคนไม่ชอบกลิ่นก็ใส่น้อยๆได้ แค่นี้เลยนี่เราก็จะเอาถั่วงอก ลงไปวางเรียงที่ก้นจานก่อนนะครับ แบบนี้ นี่จ้าแล้วก็เอานี่ ใบกุยช่าย ที่เราซอยไว้ลงไปใส่แบบนี้นะครับเราจะตักน้ำนะครับ ที่มี เนื้อปู จริงๆก็แอบมีฟิลเหมือนราดหน้าเหมือนกันนะเพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้ข้นเท่ากับราดหน้านะครับ แล้วเราก็เอาแผ่นหมี่ที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่นะครับ ใส่ไปเลย นี่เป็นไง เป็นอาหารแบบโบราณที่แบบดูแบบหน้าตาดูสมัยใหม่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งจานของเราให้มันน่าทานหน่อยนะครับ แล้วเราก็มี ดอกไม้ทานได้นะครับพวกนี้คือดอกไม้ที่แบบรับประทานได้นะครับก็สามารถคลุกแล้วก็ทานเข้าไปได้เลยวันนี้จานเราคือแบบดูพาสเทลมากๆเสร็จแล้วครับหมี่น้ำบ้านราชทูต ตาดาม วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหมี่น้ำบ้านราชทูตจากตำรับซีตรองนะครับผมใครมีเมนูไหนที่อยากให้ซีตรองเอามาแชร์สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับเป็นเมนูโบราณโบราณแล้วอยากทานนะครับอยากรู้วิธีทำคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครที่อยากติดตามซีตรองนะครับอยากที่จะรู้สูตรอาหารโบราณนะครับสามารถนะครับกด subscribe ที่ตำรับซีตรองนะครับรับประกันว่าสูตรอาหารของซีตรองเนี่ยไม่มีบอกที่ไหนแน่นอนนะครับตำรับซีตรองนะครับ